ตรงนั้นใช่ไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไฟแยงไปนี่ไหม เออ มาทุ่มนึง เพิ่งมาถึง
เอางูอ่ะ มีเดี๋ยวมาเอาไหมอ่ะ
ตกผมบอกรอตรงต้นตาลเลย ผมโทรไป โทร มันใช้ไม่ได้จริงเหรอโทรศัพท์อะ ผมก็
ปิ้งปลาตะเพียน บรรยากาศเย็นๆ ครับผม มาตกปลา ได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวเอาย่างค้างไว้หม่องนี้นะครับผม สดๆ ครับผม ปลาตะเพียน ได้มาใหม่ๆ ครับผม มาอีกแล้วครับผม ปลาขาวอีไทย มันๆ คือเก่าครับผม ตะข่าย 4 เซนครับผม นี่แหละโตมันนะ โตมันอยู่ใส่ <laughs> โอ้โห ครับผม มันๆ คือเก่าครับ ไปยัง เอา เป็นหลายๆ จังซั่น
ปลาคอลายครับ
ปลาคอลาย เอ้า ลูกปลาโดต้นนี่ไหม โอ้ ลูกปลาโด ลูกปลาโด สุดยอดครับผม <laughs> ลูกปลาโดน้อยครับผม ฮะ แยกุ้ง กินแยกุ้งบ่ สุดยอดครับผม หลายตำทายอยู่ โดน้อยครับผม อีกแล้วครับ ปลาเข็ง ตัวนี้เป็นปลาเข็งครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับผม ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง ตัวใหญ่เลยครับ ไป ไป เบิ่งกันต่อไปเลยครับ มาอีกแล้วครับผม ลูกปลาชะโดน้อยครับผม นี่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  หลายเสียเหลือเกินครับผม มาตกหน้าดินครับ <laughs> ปลาชะโดน้อยกวนครับผม ปลาบ่เข้าเหยื่อเลยครับผม เอา ได้หยังก็เอาละครับผม ตอนวัดอีกแล้ว อ่ะ มาอีกแล้วครับผม โดน้อย <laughs> หมานคือเก่าครับผม โอ้ย ถ่ายบ่ทันตอนวัดครับผม เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ครับผม นี่ครับผม เอาหัวกุ้งนะครับ หัวกุ้งขาวนะครับ มันหว่านลงไปไว้ หว่านบ่ได้ออกเลยล่ะ ปิ้นท้องอยู่หั่นล่ะ หัวกุ้งขาวนะครับ ไว้ไว้ ทีแรกก็ยิบกะว่าอ่อยเหยื่อ เอาเหยื่อห้ำเหยื่อหมากห้ำอ่อยปลาน้อยไว้นะครับ ไว้สิชิดชิงเหลวนะครับ ปลาชะโดเขานะครับผม มัดกวนปลาน้อย เลยได้ฉีดปลาชะโด ปลาชะโดน้อยครับ เอา เราเบิ่งนำกันครับผม อีกแล้วครับผม ใจเย็น ลม ลมก็แฮงๆ พุ่น เขาเจ้ายิงปลาครับผม เจ้าเรือเอามายิงครับผม ปลาสวาย แล้วเอาแล้ว อู้ ดึงจังใด ดึงจังซั่น
หน่อยเดียว หน่อยเดียว
โอ้ ลมดีดีว่ะ บรรยากาศ ลิบจมแล้วครับผม ว้าย มาแล้วครับ มาแล้ว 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 ดูหน่อยอ่ะ <laughs> เก็บ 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 อีกแล้วครับผม หนึ่งแต้มครับผม อีกแล้วครับผม อีกแล้ว มันๆ ครับผม มันอีกหนึ่งครับผม ลุ้นต่อไปครับ ลุ้นต่อไป ว้าว ครับผม ตาแซ่บแฮง เหลียงไอ้หุ้ย ข้าวจี่ทาไข่ครับผม นั่งซิดเบ็ดอยู่กับจี่ข้าวพร้อมนะครับผม กับลมเย็นๆ นะครับผม ยอดครับผม เบิ่งใบตาลครับผม โอ้ ลมแฮงขนาดใดนะครับผม ต้นตาล ลมสุดๆ เลยครับผม ว้าย หนาว หนาว ฮะ กินข้าวจี่ฮ้อนๆ นี่แหละครับผม เนี่ยมันแซ่บครับ ฟ้าวหลายห่ามึงเอ้ย มื่นล้มครับผม ฟ้าวหลาย ปลากินเบ็ด พุ้นน่ะ สันบ่สันล่ะ ลงไปล้มเสยเนาะ เก็บดากบ่ พุ้น ปลากำลังกินทุ่นครับผม เดี๋ยวซูมทุ่นให้เบิ่งครับ โอ้ ลมแฮงแน่หน่อยเด้อพุ้น สีส้มกับสีบักลายพุ้น แต่ว่ามันกินสีส้ม นี่ครับผม นี่ นี่ รอเบิ่งนำกันครับผม
เอาไปปลูกได้อยู่อ่ะ
โอ้ ปลาโดครับผม สี่ห้าตัวครับผม เก็บของกลับแล้วครับ หมานคือเก่าครับผม ไป กลับบ้านกันเถอะครับผม ถึงเวลากลับบ้านแล้ว หมานคือเก่าครับผม ปลาโดน้อย นะครับผม เตรียมของกลับบ้านแล้ว สวัสดีครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กับช่องอีสานอินดี้นำนะครับผม วันนี้ก็ออกมาปิกนิกเอาบรรยากาศเย็นๆ หน้าหนาวๆ นะครับผม ปลาตอง ปลาชะโดน้อยนะครับผม แล้วก็
หน้าหนาว
ปลาขะแยงนะครับผม
หน้าหนาวหนาว